ไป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  โอ้โหแบกกองครับ มึงว่ามันไปไหน
เกมมั้ง
เดินเนียนครับ นี่เราไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาเอาอันนี้เก็บไปด้วย
เอากล่องปืนมานะเนี่ย เอาเปิดได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้อีกเดี๋ยวนะ
รีพีทโอ้ย กูไม่ได้อะของกล่องกูคือแน่นมาก
ได้แป๊บนึง เคลียร์ก่อน Fishing Hook นี่
นี่
10 ทั้ง10เลยนี่
จังหวะนี้
ปิดไว้ปิดไว้
ทำตัวเป็นขโมยแล้วเนี่ย
ไป
<laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ต้องครับ เอาแล้วคือเอาของวางในกล่องไม่ได้อยู่ดีของแม่งเต็มกล่องเลย
เดี๋ยวไปทิศนี้ใช่ไหม
ไปไหนกูยังไม่รู้เลย
วางก่อน เดี๋ยว
จะไปที่รถใช่ไหมเอาไปวางในรถไหม เอาไปวางหลังรถไว้ไหม ปรากฏว่าแม่งมีคนซ่อมรถเอาไปทั้งรถเลย เฮ้ย
เอามา
กาแต่ล้อกับ
เอาก็ขับรถไปแอบดิมันขยับได้อยู่ไม่ใช่อะไรแก
ไม่ได้มันได้แต่ติดเครื่อง
ใช่ไหม
ไม่ได้ได้แต่ติดเครื่อง
อ๋อแต่มันเด้งไม่ไปฮะ
เฮ้ยหรือว่ากูไม่ได้เข้าเกียร์ไม่รู้เดี๋ยวไปลองดูใหม่ก็ได้ ตอนนั้นมันเป็นเกียร์ว่างอยู่ ไม่แต่มันไม่มีหม้อน้ำมัน ไม่รู้เว้ย เอ้ามึงจะหยุดทำไมหรอ โอ้โหนี่เราเล่นเกมอะไรเนี่ย <laughs> Survive ว่ะ Survivor ว่ะ เพื่อความอยู่รอด
ไม่ไปทั้งกล่องเลย
<laughs>
แพ็คไปเรียบร้อย
อันนี้คือวิธีการคราฟกล่องที่ถูกต้อง ได้ของในกล่องด้วย
ไอ้ทำไม
ไอ้เหี้ยซันต้า <laughs> ซันต้าแจกของว่ะ
หยุดก่อนหยุดเดินเดิน ไม่ดู อยู่เฉยๆเออ
ทำไมวะ มีอะไรสิ อะไรวะ ดูทิศเหรอ ก็นั่นไงบ้านอยู่ข้างหน้าแล้ว
ใช่มึงดูแขนมึงนะ
แขนกูมันเป็นอะไรวะ
ส่งให้ในไลน์อ่ะ
กูหนักไง เดี๋ยวให้ดูแบบดูก่อนแป๊บนึง
ไอ้ เหี้ยเป็นแม่นาคเลย ที่กู
เป็นอะไร
ไอ้ตอนนั้นจำได้ปะ มึงแม่งยืดออกไอ้สัสแล้วแม่งไปบังตะโขบกูเล็งเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แต่ของมึงนี่ยืดหนักกว่ากูเยอะ
มึงเป็นอะไร
กูยืดมาประ กูยืดมาประมาณแบบ <laughs> กูยืดมาประมาณสัก10 เซนประมาณเนี้ยของมึงนี่ยืดเป็นเมตรเลย
มืดว่ะภาพ เดี๋ยวค่อยไปดูในคอม
ได้เลยอ่ะ
โอ้โห ใส่ไปเลยทั้งกล่อง อย่างสวย เฮ้ย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
หนีเลย ไอ้ตาย
ไอโอ๊ต มึงอยู่ไหน เหี้ยอะไรเนี่ย เพื่อนกูเอารถไปไหน โอ้ เพื่อนกูขับรถตกเขาตาย รถลอยได้
รถไหมนะ
เออ กูอยู่ตรงศพ อะไรนะ
เห็นรถไหมน่ะ
เห็นเจอแล้วไอ้เหี้ย
เจอศพกูไหม
มัน เจออยู่ในรถ เฮ้ยอันเนี้ย แล้วกูต้องทำอะไร
ช้าถึงเนี่ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย
กูเอาบอดี้ โอ้ย กูเอารถมึงออกมาจากรถแล้ว
เหี้ย
เดี๋ยวกูจะพยายามดูแลมึงไว้ให้
ชอบ
เหี้ย อุ้ย มึงไม่ดูอ่ะคาแบตมันรูนแล้ว รูนหมดเลยมันพังวะเนี่ย มึงติดเครื่องที
ใช้ได้
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ
หาย
แล้วจอมึงเป็นยังไงอ่ะตอนมึงขึ้นอ่ะ
ติ้วติ้วติ้วกูเห็นรถตัวเองหมุนหมุนหมุนกลางอากาศเลยอะ
เออแสดงว่าเป็นตามที่กูเห็น กูอัดไว้ด้วยเดี๋ยวกูส่งให้ แต่มันจะมืดๆหน่อยส่งในไลน์เดี๋ยวไปลงไอ้นี่ดีกว่า
ขึ้นเลย